อดีตท่านนายอำเภอหาดใหญ่ อดีตนายอำเภอคลองหอยโข่งอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับท่านชาตรี ณ ถลาง เหมือนจะมาทุกปีเหมือนกันนะครับถ้าท่านทราบข่าวเมื่อพร้อมแล้วขอได้เชิญน้อมถวายแด่พระสงฆ์ นำเรียนกำหนดการในเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะ ภัตตาหารปิ่นโต นะครับ พระอาจารย์รู้สึก กระดาษหาย ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนจำนวน12โรงเรียน เป็นเงินทุน ทางโรงเรียน ในโอกาสนี้ด้วยนะครับครับโรงเรียนที่2ครับโรงเรียน น้องๆหนูๆนะครับนอกจากอยู่ ที่โรงเรียนวัดโคกเหรียงอยู่ใกล้วัดแล้วนะครับแต่หลวงพ่อก็ดูแล ครูบอกว่ามีคืน นะครับเป็นยอดเงิน 19,400 บาทนะครับโรงเรียนที่3ครับโรงเรียนของทุนการศึกษา ว่าเวลามีงาน ผู้แทนรับมอบครับ ต่อไปโรงเรียนที่5โรงเรียนวัดโคกม่วงนะครับ มีท่านผอ.นุ้ยนะครับผู้รับมอบนะครับโรงเรียนที่6ครับโรงเรียนวัดเลียบ ขอเชิญผู้แทนรับมอบครับ ต่อเลยนะครับโรงเรียนบ้านหน้าวัดโพ ครับโรงเรียนบ้านหน้าวัดโพต่อเลย ครับโรงเรียนต่อไปนะครับ โรงเรียนบ้านต้นสร้าง ต่อจาก มาต่อจากโรงเรียนเก่าร้างเลยนะครับก็จะต่อไปเลยครับ โรงเรียนที่11และโรงเรียนที่12โรงเรียนบ้าน